นี่ก็คือบริเวณรอบสระโบราณนะครับ และนั่นที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือตึกอำนวยการหลังจากที่ตึกอำนวยการหลังเก่าได้ ถูกทุบทิ้งไม่ถูกทิ้งเลิกใช้แล้วก็มาสร้างตึกอำนวยการหลังใหม่แล้วเปลี่ยนไปเป็นตึกอำนวยการเป็นตึกอาคาร100 ปีนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังตึกอำนวยการที่อยู่ข้างสระโบราณ ซึ่งเห็นอยู่ในภาพนะครับ ซึ่งตึกสูงนั้น9ชั้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณของอาคาร ต่างๆในรอบสระโบราณของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับ นี้ก็คือบริเวณรอบสระโบราณอาคารต่างๆของโรงพยาบาลสุรินทร์ส่วน บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์รอบสระโบราณก็มีพุทธสถานสระโบราณ แล้วก็มี ศาล เจ้าพ่อสระโบราณ ศาลเจ้าปู่สระโบราณนะครับ จะดูให้ดีดี ศาลเจ้าปู่สระโบราณ รวมทั้ง พุทธสถานจอมสุรินทร์นะครับ แล้วก็มี ที่ประดิษฐานหลวงปู่เปาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ